ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ สินค้าจาก Shopee เหมือนเดิมนะครับ เป็น สว่านนะครับ พร้อมที่ต๊าปเกลียว นะครับ ในราคา 150 บาท นะครับ 150 บาทนะครับ5ชิ้นนะครับ 5 ดอก 5 ดอกก็ตกดอกหนึ่งก็ 30 บาทนะครับ 5 35 150นะครับ ก็จะมี ขนาดต่างๆให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นแบบไทเทเนียมนะครับ น่าจะแข็งหน่อย จะแพงกว่า นะครับ ดอกธรรมดาเขาก็จะเป็นสีเหล็กธรรมดา นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมทดสอบกับตัว PVC ก่อนแล้วกัน นะเป็น PVC ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูครับ แล้วก็ตัวน็อตนะครับ น็อตก็จะเป็นเบอร์นี้กับเบอร์นี้ นะครับ ที่ผมลองเทียบดูนะครับ ก็น่าจะเป็น เบอร์นี้ นะส่วนตัวใหญ่นะก็จะเป็นเบอร์นี้ ส่วนตัวเล็กกว่านี้นะครับ ยังหาไม่เจอนะครับ เอาทดสอบแค่ 2 ตัวอย่างก่อน นะครับ แล้วก็จะลอง ใช้สว่านมือ นะครับ ในการ เจาะแล้วก็ต๊าปเกลียว เดี๋ยวขอเป็นตัวเล็กก่อนนะครับ ชุดนี้ นะครับ ก็จะใส่ลงไปนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะลองทดสอบเจาะดูนะครับ อันนี้เป็น PVC เก่าๆนะครับ ถ้าเป็นเหล็ก ก็ 30 บาทนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ แต่ดอกไม่รู้จะแข็งแรงแค่ไหน นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองทดสอบดูก่อน นะครับ นะครับ เจาะเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นเกลียวเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมลองดึงขึ้นดึงออกนะครับ ก็เจาะง่ายๆครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาน็อตไขดูนะครับ พอดีเป๊ะ นะครับ พอดีเป๊ะเลย นะครับ ไม่มีคอนไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็แน่น นะครับ ถ้าเหล็กก็น่าจะพอไหวนะครับ แต่มือผมกลัวไม่ไหว นะครับ แล้วก็ตัว สว่านไร้สายผมเองด้วยนะครับ ก็ตับเบาๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ นะครับ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็น ขี้ติดอยู่นี่เลยนะ เศษ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นดอกใหญ่ นะครับ ดอกใหญ่อีกหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวทดสอบดู นะครับ เบอร์นี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์นี้นะครับ มองด้วยสายตานะ เกลียวใกล้เคียง นะครับก็เดี๋ยวทดสอบลองเจาะเลยนะครับ เอาใกล้ๆแถวนี้แล้วกัน นะครับนี่ขนาดพลาสติกนะครับ พอลงปุ๊บมันกินลงไปเลยครับ ก็ เป็นเกลียวทันที นะครับก็ง่ายนะไม่ต้องมีดอกต๊าบ ดอกสว่านมาวัดดูวัดช่องนะครับ ลองไขดู นะครับ ก็แน่นทุกอันนะครับ นะครับอันนี้ก็พอดีเลย นะครับอันนี้ใหญ่จะรวมนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไขเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โฟกัสไม่ได้ ก็แน่นนะครับ <coughs> ก็เพื่อนๆลองไปหาทดลองใช้งานดูนะครับ มีอยู่ทั้งหมด5ดอกนะครับ วันนี้ที่ทดสอบก็2รูนะครับใหญ่สุดกับรองลงมานะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ ขี้เต็มเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ